อ่าลุงติ๊กเราครับลุงติ๊ก ลุงติ๊ก เจ้าของช่อง ลุงติ๊กลุยสวน
อะไรเนี่ยอาจารย์ไร้สารพิษครับ
อ่าลุงติ๊กครับ ลุงติ๊กครับ
แม่
ลุงติ๊กปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เกือบสี่เดือนแล้วครับเพิ่งได้กินแค่นี้
สี่เดือน
ครับ
ฮะ
เนี่ยสี่เดือน
สี่เดือน โอ้โห
ครับเพิ่งได้กินวันนี้ แต่ก็ภาคภูมิใจนะครับเพราะ
โอ้โห จริงเหรอครับโอ้โห
ปุ๋ยผมไม่ค่อยดีครับ เพราะ
เออ
ผมผมผมตื่นสายกินเหล้ามากเกินไปครับ
เฮ้ยผมผมว่าผมว่าเดือนเดียวมากกว่ามั้งครับ
เปล่า
น่าจะเดือนเดียวน่าจะเดือนเดียว เท่าที่จำได้
ผมกินเหล้า เยอะมากเกินไปเลยก็เลยผักมันเลยแค่นี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวขอภาคหน้าดีกว่าเดี๋ยวภาคหน้าเดี๋ยวผมจะปูแบบสวยๆ
อ่า เหรอครับ
จะทำแบบว่านี่เลยแบบ โห
เราคิดว่าเมื่อไหร่จะได้กินครับเนี่ยอันเนี้ย
ก็รออีกแป๊บหนึ่งครับ
<laughs>
อ่าจาน
ผม
จานดูดูดูก็ลงไลน์
ผมรอ ผมรอขายอยู่นะครับคุณติ๊ก ผมรอขายอยู่
อ่าผม
คุณก็เล่นตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เล่นไป
ตุ้ง ต้องหาไอ้นี่ ตัวนี่ตัวดึง
ฮะ
ตัวดึงไงไอ้ตะกาวเล็กไง ไม่เก็บของ
มี
ตอนนี้เริ่มปลูกผักนะครับผักชี
<laughs> หลงไหลเหรอ <laughs> ครับ อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ครับ
ไอ้นี่ส้วมประดับนะส้วมประดับ
ไม่อยากไป
<laughs> นี่ก็ส้วมประดับ
ครับ แต่การกระทำมันต้องต้องไปเยอะครับ
ตอนนี้มันนะ
ดูสถานที่ผมครับเจ็ดเลเกอร์ครับ
ตอนนี้มันหนึ่งรางแล้วครับ
ตอนนี้มาหนึ่งล้านแล้วครับ
เออ
กำลังเริ่ม
วันนี้วันนี้วันแรกหนึ่งรางเป็นการเริ่มที่ดี
ถ้าคนปลูกนี้แล้วคุณไม่รื้อเนี่ยก็ ไม่ส่อสารพิษแล้วคุณต้องเอาที่สะอาด
ครับแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ต้องต้องให้หมดอ่ะอา สี่รางครับขอเวลาอีกแค่ประมาณอีก
จะได้นำ จะได้นำเสนอไปเรื่อยๆขอบคุณครับ เจ็ดวันแล้วครับเจ็ดวันแล้ว สงสัยผักชีน้ำน้อย ไม่ค่อยขึ้น มันขึ้นหย่อมหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวต้องเติมน้ำละ โอเค